สวัสดีทุกคนมาพบกับเอดาอยู่แล้วมื่อนนี้เอดาอยจะพาไปเลาะกินเลยยู่กันเลยกกเลมาเบิ่งน้ำกันเลย let's go <S ใช่แล้วไรค่ะก็มาฮอดหัน,หนเพื่นแล้วเนาะหันพายูแคมทางเลเด้อนั่นก็คือหันเฟิร์นน้ำตกขาลายโพนคัมนั่นเองหันเพื่นมีทางซีนต้มเปื่อยและซีนขาลายดูยทุกคนมีแม่เพื่นกำลังซอยสับๆอยู่เลยเป็นตะแซบขนาดเพิเ่งพิ่จัดซื้อด้วยอุ้ยเบิ่งน้ำลายหลไหลทุกคนหลังจากนั้นพวกจใส่น้ำให้เฮาเนาะเป็นน้ำซุป ที่ว่าใส่เลือดหมูน้ำเดอ้อพร้อมเสิร์ฟแล้วไปเบิ่งกันเลยทุกคนไปกินน้ำกันเลยมึงจะมีต้นซีนเน้นๆขาลายเน้นๆเป็นกระเสียบขนาดมีเส้นฝึกขาวเหนียวนุ่มเลยทุกคนเอามาปรุงกันใส่มะน,นาวลงไปใส่น้ำตาลลงไปใส่มะเฟทลงไปแล้วก็ใส่ซีอิ๊วลงไปเลยทุกคนใส่เครื่องปรุงแล้วเราก็คนๆๆแล้วก็กสีมึงเลอทุกคนเด้ออำ่ำอ่ำโอ้ยจะเป็นเสียบทั้งเส้นทั้งซีนกับกะปิเลยทุกคนฟินบไวไหวเ้อทุกคนนะ อหอ,อมแฮงเศียรแหงเลยทุกคนอ่ะกะปดคำที่สองกบปิเนียนๆนนอ่ะเข้าไปเซนเข้าไปตอนเข้าไปสุดน้ำฮอร์นเข้าไปมีเหงเงาเลยทุกคนเอ้ยผ่านไปห้านาทีเกียงอีกแล้วทุกคนเอ้ยอิ่มนำสำราญและก็ฮหอดขั้นตอนจ่ายเงินนะทุกคนนะจ่ายผ่านมัอนเพคข,ของธนาคา,ารกันค้าได้เดอ้อมาสีมึงได้เด้อทุกคนหันฝืนน้ำตกขาลายพคนคำ หลังจากกินเฟอส์อิ่มแล้วเฮาก็มาสบกินแนวเย็นๆเนาะทุกคนเฮา,าก,ก็ได้มาหอด hand cp face ส,เส,สบเนาะมากินกระเลมนั่นเองนำไอเดาวมาเลยไอเดา้าเมื่อนี้ยไอเดาวจะสร้างเป็นรสมักร้าวรสมกักเหลแล้วรสหมักเผือกเนาะทุกคนไปนั่งกินกันโอ้ยฮอนๆแบบนี้กินกระเลมใส่ซินสุดๆเลยทุกคนเอ้ยฮาอุ่นๆคนเด้อที่ฮัน cp face สบสาขาสิ้นขวางเด้อ